สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเป็นการถอดท่อร่วม ไอ ดี นะครับ มาต่อด้วย อี พี นี้เป็นการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ รหัสเครื่อง ซี ดี ห้าหก นะครับ เครื่อง ซี ดี ห้าหก เนี่ยจะอยู่ใน Mitsubishi Titan นะครับ แล้วก็ Pajero Sport ด้วยนะครับ Pajero Sport เนี่ยจะมีอยู่ ทั้งหมด สาม เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง เบนซิน สี่ สูบ ดีเซล สี่ สูบ แล้วก็ ตัว เบนซิน หก สูบ ใช่ไหมครับ หลักๆเลยนะฮะ แต่คราวนี้เราจะมารีวิวตัวดีเซล สี่ สูบนะครับ คือ ซี ดี ห้าหก นะครับ ตัว ซี ดี ห้าหก เนี่ย เวลาเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดก็ต้องถอดท่อร่วม ไอ ดี ออกก่อนนะครับ เมื่อถอดท่อร่วม ไอ ดี ออกเนี่ย เราก็จะเจอแป๊บหัวฉีดนะครับ มันจะต่างกันกับตัว วีโก้ ใช่ไหมครับ วีโก้ เราต้องถอด แป๊บหัวฉีดก่อนถึงจะถอดท่อร่วม ไอ ดี นะครับ แต่ตัวนี้ Mitsubishi เขาจะกลับกันนะครับ เราจะต้องถอดท่อร่วม ไอ ดี ก่อนถึงจะถอดแป๊บหัวฉีดนะครับ รวมทั้ง ดีแม็ก นะ ดีแม็ก ก็ต้องถอดแป๊บหัวฉีดออกก่อน ถึงจะถอดท่อร่วม ไอ ดี ออกนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่างงกันนะครับ เวลาถอดแป๊บหัวฉีดนะครับ ก็ใช้ประแจเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ ในการถอดออกไปนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ข้อมือนะครับ ในการ กดประแจนะครับ เพื่อจะคลายแป๊บ ที่เป็นแป๊บหัวฉีดออกไปนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ แต่เครื่องมือที่ใช้ต้องเป็นเครื่องมือที่แข็งแรงมากนะครับ เครื่องมืออย่างน้อยเนี่ยต้องชอมวาเนเดียมนะครับ ถึงจะเอาพวก แป๊บตัวนี้ออกได้นะ มันแน่นมากจริงๆเลยนะครับผม ก็ควรระมัดระวังในการถอดนะครับ ก็ อยู่หลักๆเลยก็อยู่ที่ประแจเรานะครับ ประแจต้องใช้เกรดที่มันค่อนข้างจะดีหน่อยนะ เพราะว่าเหลี่ยมของน็อตเนี่ยเขาฟิกตายตัว แล้วก็ ตอนเขาขันจากโรงงานเนี่ยเขาอยู่บนแท่นนะครับ แต่พอเวลาเราทำงานเนี่ยเราอยู่ เครื่องเนี่ยมันอยู่ในรถนะครับ ฉะนั้น แรงที่ขันเนี่ยมันไม่เหมือนมันอยู่ข้างนอกข้างนอกรถนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าความแน่นแล้วก็มุมในการขันเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยมันจะเสียเปรียบมากกว่าจะอยู่แท่น แท่นประกอบเครื่องนะครับ ฉะนั้น เราจะต้องใช้ครั้งเดียวนะครับความหมายก็คือ ต้องแข็งใจในการถอดนะครับ แข็งใจในที่นี้คือจับประแจให้มั่นเลยนะครับแล้วก็ใช้แรงนะครับ ลงไปสู่ประแจนะครับข้อมือเนี่ยต้องดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอย่างเก่งก็ อาจจะได้แผลนะเลือดอาจจะโชกหน่อยนะครับแต่นั่นก็คือเป็นประสบการณ์ของชีวิตนะครับถ้าไม่เจ็บ ก็ไม่เป็นนะครับผม ตอนที่ผม เป็นเด็กฝึกงานเนี่ย สังเกตได้นิ้วมือผมเนี่ย โชกด้วยแผลนะครับเพราะว่าผมไม่รู้หลักไม่มีคนบอกนะครับ ตอนนั้นก็ ใช้พละกำลังอย่างเดียวนะครับ ก็ขันไปขันมาเนี่ยมือกระแทกใส่เหลี่ยม ของเครื่องเนี่ย เลือดไหลออกนะครับได้แผลตลอดเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับที่จะทำนะครับก็ อย่าไปกลัวนะครับ บาดแผลเนี่ยมันหายได้นะครับ แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยมันต้องสั่งสมสั่งสั่งสมด้วยนะ ยิ่งมีแผลเยอะนะครับ ก็ยิ่งมีประสบการณ์เยอะนะครับก็เหมือนกันนักรบนะครับ นักรบออกสนามรบนะครับถ้าไม่มีบาดแผล นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้ออกรบนะครับคุณก็นั่งอยู่แต่ในกระโจมนะครับนั่งใช้กล้องส่องดูอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนมากน็อตของมิซูเนี่ยเขาจะซ่อนจะหลบนะครับผมให้เทคนิคนิดหนึ่งนะครับ เขาจะ ประมาณว่าถ้าเกิดเขาใส่สมการได้นะเขาอาจจะใส่ square root ใส่ pi r เข้าไปนะให้เราแก้โจทย์ก่อนนะถึงจะมีการถอดน็อตได้นะอันนี้โจกนะอันนี้เรื่องเล่าเฉยๆนะอย่าคิดเป็นตุเป็นตะเนี่ยคือผมทำ ทำแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทำมาเป็นแบบนี้นะก็คือประมาณว่า เออ ต้องมีเทคนิคอะไรเลิศล้ำประมาณสักอย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราถอดฝาครอบวาล์วออกนะเราก็จะเจอกับ แป๊บน้ำมันไหลกลับนะตัวนี้แป๊บที่ผมกำลังถอดนะใช้ประแจแหวนนะครับ เบอร์สิบสี่นะขันออกไปนะครับ จะมีแหวน แหวนคู่นะฮะแหวนคู่ทั้งหมดห้าชุดนะครับ แหวนคู่ห้าชุดผมบอกทุกครั้งเลยนะเวลา ถอดหรือเวลาทำเกี่ยวกับ ตัวหัวฉีดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะเพราะว่าแหวนตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับสมัยก่อนถ้าเป็น direct injection เนี่ยนะครับเวลามันรั่วเนี่ยเราจะมองเห็นน้ำมัน ดีเซลนะครับ แต่ถ้าเป็น common rail นะครับตัว common rail ท่อน้ำมันไหลกลับเนี่ยมันจะ ซ่อนอยู่ข้างในนะโดยมีฝาครอบวาล์วหรือ cover valve เนี่ย ปิดกั้นไว้นะเราจะไม่มองมองไม่เห็นนะเราจะรู้อีกทีหนึ่งก็คือระดับของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มันสูงขึ้นผิดปกตินะครับ จริงๆเวลาใช้เนี่ยมันคงคงที่ใช่ไหมครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันคงที่แต่ถ้าบางคันเนี่ยอาจจะลดระดับของน้ำมันเครื่องลงนะครับแต่ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิง รั่วเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันเครื่อง เพิ่มสูงขึ้นไปนะครับ มัน มันเหมือนกับ สมัยก่อนที่มีปั๊มน้ำฝังอยู่ในเครื่องนะครับ เวลาปั๊มน้ำรั่วน้ำมันก็เข้าไปอยู่ในน้ำมันเครื่องนะประมาณนั้นนะครับรถรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้น ทุกครั้งเลยนะฮะอย่าลืมนะครับเปลี่ยนแหวนรอง น็อตน้ำมันน็อตน้ำมันไหลกลับ ด้วยนะครับ คันนี้ผมเจอปัญหาก็คือ จริงๆมันเจอปัญหาตั้งแต่สูบหนึ่งสูบสอง สูบสี่นะครับ แหวนมัน แหวนมันรั่วหนักเลยนะแต่สูบสองเนี่ยรั่วแบบ โคม่าเลยนะผมเรียกว่าโคม่าดีกว่าเพราะว่าตอน เอาหัวฉีดขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะทุลักทุเลนะผมต้องใช้เครื่องมือที่ผมประดิษฐ์ขึ้นนะเป็นการดูดเอาหัวฉีดขึ้นมานะครับ สังเกตได้นะฮะพอดูดขึ้นมาดูนะครับนี่คือสภาพของแหวนรองหัวฉีดที่มันรั่วนะมันรั่วพอมันรั่วเนี่ยมันก็จะ อัดกำลังอัดเนี่ยพ่นเข้ามาที่ห้อง น้ำมันหล่อลื่นนะก็คือห้องน้ำมันเครื่องนะครับจะสังเกตได้เห็นไหมครับว่ามันไหม้ขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูสูบอื่นๆนะที่ผมบอกว่าสูบหนึ่งสูบ สองแล้วก็สูบสี่นะครับที่มีปัญหานะครับสังเกตได้เห็นไหมครับจะมีคราบเขม่านะเขม่าที่นี้ก็คือควันที่จะออกไปถ้อยเสียนะครับเวลามัน มันมีการจุดระเบิดนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมันรั่วมันก็เลยย้อนกลับมาที่ห้อง น้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ต้องเอ่องงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ผมเคยอธิบายไว้หลายรอบมากๆเลยนะถ้าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับแหวนรองหัวฉีดก็กลับไปดูใน อี พี เก่าๆได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น รูที่หัวฉีด มันอยู่นะครับเห็นไหมผมจะส่องเข้าไปให้ดูนะให้เห็นนะสภาพ บ่าของ บ่าของแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมันมีการสึกหรอเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่อง limber นะฮะมา limber มันนะครับเพื่อจะทำให้บ่ามันเรียบลงนะครับ บ่าเมื่อบ่าเรียบเนี่ยเราก็ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเข้าไปนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันโดย ใช้ limber ในการทำความสะอาดนะเราใช้ผ้าธรรมดาในการขัดมันเนี่ยมันไม่หายนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวผมจะ ลงทุนผลิตน้ำยานวัตกรรมนะเทเข้าไปในบ่ารองหัวฉีดนะครับมันจะได้ราบเรียบนะครับโดยไม่ต้องใช้ limber ขัดดีกว่านะครับเดี๋ยวเอามาขายให้กับ เพื่อนๆนี่แหละครับ ในราคาที่ เอื้อมถึงได้นะครับ ตัวนี้คือเอ่อหัวฉีดนะฮะที่เอาออกมาเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดนะครับโดยใช้เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ผมไม่ค่อยลงทุนนะฮะในการซื้อเครื่องมือนะคือเวลาผมทำอะไรผมก็จะคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ <laughs> ก็เลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเองเลยนะฮะคือเวลาเราอยากจะทำ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเครื่องมือมันมันราคาค่อนข้างแพงใช่ไหมครับอย่างเครื่องดูดหัวฉีดขึ้นมาเนี่ยก็แพงนะบางครั้งก็ใช้ก้านกระทุ้งกระทุ้งขึ้นมาผมมีเทคนิคอีกนะคือทำเครื่องดูดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยหลังจากที่ผมนะเริ่มใช้ limber นะขัดมัน limber นี่ก็ ไปลักลอบเอ่อเลียนแบบเขาอีกนะครับ <laughs> จะสังเกตได้นะครับ บ่าเมื่อกี้นี่ครับบ่านะเดี๋ยวทีมงานเขาจะ replay มาอีกรอบหนึ่งนะบ่ามันเป็นรอยนะเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับดำๆนี่คือมันเป็นรอยนะครับ สาเหตุที่มันเป็นรอยเพราะว่า กำลังอัดของเครื่องยนต์เนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามี power มากเลยมีกำลังมากนะครับมันอัดขึ้นมาเนี่ยมันมีความร้อนขึ้นมาด้วยนะครับมันมีความร้อนนะสังเกตได้นะครับเวลาเราติดเครื่องเนี่ยเราจะจับถ้อยเสียไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นหลังจากที่มัน หมายถึง ติดเครื่องแล้วมันมี วงจรที่มันดูดอัดระเบิดคายนะครับมันก็เลยเกิดความร้อนเพราะว่าความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะออกไปทางท่อไอเสียแต่ถ้าแหวนรองหัวฉีดเรารั่วเนี่ยมันก็จะอัด ขึ้นมาข้างบนนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไม เพื่อนบางคนเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีด ปีหนึ่งสองครั้งหรือสามครั้งนะครับมันไม่หายสักทีนะครับเพราะว่าบ่ามันมีปัญหานะครับก็จะต้องมีการ limber มันนะฮะเอาผ้าขัดไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้น ต้อง limber สถานเดียวนะครับเข้าใจกันนะครับ ขัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ คิดดูครั้งที่สามเนี่ย เออมันจะสึกลงมาขนาดไหนเดี๋ยวมีผู้รู้ผู้เก่งกาจบอกว่ามันสึกแล้วนะครับมันสึกแล้วผมก็มีวิธีนะไม่ใช่ว่าจะทำเลย ตามเลยตามเกิดตามมีตามเกิดนะไม่ใช่นะครับผมใช้หัวเป่าลมนะครับในการเป็นไกด์เพื่อจะวาง แหวนรองหัวฉีดลงไปนะครับสาเหตุที่ผมใช้ หัวเป่าลม ไม่มีอะไรมากครับเพราะมันมีด้ามจับนะครับเคยใช้เหล็ก แหลมๆลงไปยาวๆลงไปมันไม่มีด้ามจับนะครับ ไอหัวเป่าลมมันมีด้ามจับ หลังจากที่ใส่แหวนรองหัวฉีดแล้วนะครับ ก็ตรวจเช็คดูอีกทีนะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ ที่มันควรอยู่ไหม เพราะมันมีบ่าสองชั้นนะครับ ถ้าเกิดใส่ไม่ตรงเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะทำความเสียหายให้กับบ่า เอ้ย ทำความเสียหายให้กับแหวนรองหัวฉีดด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหัวฉีดเนี่ยมันมีปลายของหัวฉีดด้วยนะครับ ฉะนั้น เวลาใส่ก็ต้องเช็คมันอีกทีนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าแหวนเนี่ยมันจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ มันมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ เมื่อใส่แหวนรองหัวฉีดเรียบร้อยเราก็ใส่หัวฉีดเข้าไปนะครับ เวลาใส่ก็ค่อยๆใส่หย่อนลงไปนะครับ อย่าให้ปลายของหัวฉีดเนี่ยไป ทิ่มหรือไปแทงนะครับ ไปโดนนะครับ ไปแตะไปต้องกับแหวนรองหัวฉีดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าแหวนรองหัวฉีดเป็นรอยเนี่ย มันก็จะไม่แนบสนิทกับปลอกของหัวฉีดนะครับ ฉะนั้นตอนใส่เนี่ยต้องเล็งดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นแหวน น้ำมันไหลกลับเหมือนที่ผมบอกเอ่ยข้างต้นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ใหม่เลยนะครับ มันเป็นแหวนคู่นะครับ ตัวเดิมจะเป็นแหวนเนี่ยแหวนเล็กๆเองนะครับ ตัวของมันจะเป็นแหวนใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามันใช้เบอร์สิบสี่นะครับ แหวนเล็กมันจะเป็นใช้เบอร์สิบสองนะครับ ฉะนั้นก็ใส่ให้มันตรงไปนะครับ หลังจากที่ใส่เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ เวลาขันเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องใช้แรงขัน ให้มันแน่นที่สุดเลยนะ อย่าให้มันขาดนะครับ เพราะว่า น็อตมันต้อง ระมัดระวังในการขันด้วยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องตรวจเช็คดูให้ ให้ดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับ เพราะเราไม่มีโอกาสที่จะเช็คเลยนะครับว่ามันรั่วหรือไม่รั่วนะครับ มันมีอีกทางหนึ่งก็คือต้องวัดน้ำมันเครื่องนะครับ จะสังเกตได้นะครับ เวลาทำพวกนี้เนี่ย ผมจะใช้เวลาทำประมาณสองวันนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะครับ ผมจะขอเวลาในการเช็คน้ำมันรั่วด้วย นี่นี่คือ นี่คือจุดประสงค์นะครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันรั่วเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายมากมายเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันเชื้อเพลิงไปผสมกับน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย ค่า น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มันก็จะทำให้แบริ่งหรือว่าชาร์ปเนี่ย เป็นรอยได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผม กังวลมากที่สุดนะครับ เวลาทำ ฉะนั้นผมจึงขอเวลาในการทำสองวันนะครับ สองวันในที่นี้ผมจะไปการเทสในระบบของ ตัวน้ำมันไหลกลับด้วยนะครับ ในการ test ของผมผมก็จะใช้วิธีเช็ค ในระดับของน้ำมันหล่อลื่นนะครับแล้วก็ใช้ดมนะถ้ามีกลิ่นน้ำมัน เชื้อเพลิงเนี่ยก็แปลแปลว่ามีชิ้นส่วนที่มันมีปัญหานะครับบางทีเนี่ย ผมเคยเจอนะครับ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับเปลี่ยนแหวนน้ำมันไหลกลับแล้วนะครับแต่ว่าตัวของหัวฉีดมันรั่วนะฮะตัวปอกของมันนะฮะตัวปอกเดี๋ยววันหลังผมจะรีวิวในการทำปอกหัวหัวฉีดอีกนะครับฉะนั้นตัวปอกหัวฉีดเนี่ยเวลารั่วเนี่ยเราก็จะไม่รู้เหมือนกันว่ามันรั่วนะครับแต่ว่ามันมีวิธีก็คือเครื่องที่ผมทำการ สร้างขึ้นมาใหม่นะเป็นเครื่องล้างหัวฉีดสำหรับดีเซลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ก็จะเอาออกมา test ให้ชมกันนะครับว่าเวลาเรา test หัวฉีดรั่วแล้วก็ปอกหัวฉีดรั่วรวมทั้ง test น้ำมันไหลกลับเนี่ยมันรั่วเนี่ย test กันยังไงนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยทุ่นค่าใช้จ่ายลงมาในการซ่อมบำรุงได้นะครับหลังจากนั้นผมก็ ทำการใส่ฝาครอบวาล์วนะครับก่อนใส่ฝาครอบวาล์วก็เปลี่ยน ยางรองฝาครอบวาล์วจะสังเกตได้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นของแท้นะครับก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลา ใส่เข้าไปเนี่ยต้องทากาวด้วยนะแล้วก็น็อตเนี่ยมันจะใส่ลำบากคือน็อตตัวท้ายสุดนะครับมันจะซ่อนไว้อยู่นะครับอย่างงัดจนฝาครอบวาล์วแตกแล้วครับ สังเกตได้นะเวลาผมถอดแป๊บเนี่ย ผมจะถอดสูบสี่ออกก่อนนะและไล่มาเป็นสูบสามสูบสองสูบหนึ่งเวลาผมใส่กลับไปผมก็จะใส่ หนึ่ง สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะฮะแต่เพื่อนๆอาจจะถอดไม่เหมือนผมก็ได้นะฮะไม่ไม่ไม่ต้องตามผมก็ได้อาจจะถอดหนึ่ง สอง สาม สี่ออกก่อนนะฮะแล้วก็ประกอบคืนก็ประกอบสี่ สาม สอง หนึ่งนะเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เท่ากันย่อมเท่ากันนะครับไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรนะครับบางคนอาจจะกินข้าวเหนียวบางคนอาจจะกินข้าวเจ้านะครับมันก็อิ่มท้องเหมือนกัน อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องที่ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ เวลาเราถอดท่อร่วมไอดีขึ้นมาผมลืมบอก อี พี ที่แล้วนะเนื่องจากว่างานผมมันเยอะต้องขออภัยจริงๆนะครับ ควรหากระดาษนะครับมาอุดตรง ท่อที่ออกจากฝาสูบนะครับ จะสังเกตนะฮะผมเอากระดาษยัดยัดเข้าไปนะฮะหนึ่งเพราะว่าป้องกัน เราอาจจะเผลอ น็อต หรือว่าเศษน็อตหลุดลงไปนะครับมันจะทำความเสียหายกับเครื่องยนต์ได้นะครับอันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับผมรัก เพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ครับหลังจากที่สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับเสียงเครื่องเอ่อมันจะนิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ากำลังอัดของเครื่องเนี่ยมันไม่เล็ดลอดรั่วเข้าไปที่ห้อง น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงนะครับสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเวลาแหวนรองหัวฉีดรั่วมันก็เหมือนกับกำลังอัดมันรั่วเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเพียงแต่ว่าแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมันจะทำความเสียหายในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าวาล์วรั่วมันก็ทำความเสียหายในระดับหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังไงอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับรบกวนนิดหนึ่งนะครับ กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง ให้แจ้งเตือนว่าคลิปใหม่ๆผมลงนะครับผมจะลงคลิปสองวันลงหนึ่งทีนะครับเพราะว่า บางบางบางอย่างงานผมมันเยอะนะครับยังไงก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอยากจะดูเรื่องอะไรนะอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอะไรก็ทิ้งคำถามไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็น เอฟ ซี ผมคอมเมนต์มาเยอะๆ ท่านจะได้อะไรจากผมอีกเยอะนะครับ แล้วก็สิทธิประโยชน์ของ เอฟ ซี เนี่ยผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ ติดตามมานะครับขอบคุณนะครับในการรับชมสวัสดีครับผม